สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ พบกับผมอาเซมในช่อง AS Story นะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวอีกแล้วนะ <laughs> เออ ช่วงนี้มีของให้แบบว่ารีวิวเยอะมากนะครับผม ซึ่งตัวที่จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ มันก็คือ Wireless Earphone นะ หรือว่าเป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับผม ก็สั่งมาในราคา ห้าร้อย นะครับผม ก็ที่จริงมันมีตัวถูกกว่านี้นะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่ว่ามันส่งค่อนข้างนานนะครับ มันส่งจากประเทศจีนนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือมันส่งไว เพราะว่ามันอยู่ประเทศไทยอยู่แล้ว ก็เสียเงินเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องรีบใช้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นบลูทูธนะ รุ่น ที บี สิบแปด นะ มันจะมีอยู่สองรุ่นนะเพื่อนๆ ตอนผมสั่งอ่ะ ก็คือมันจะมีตัวเริ่มต้นก่อน มันจะเป็น ที บี สิบสอง เออ ตัวนั้นผมหารีวิวไม่ได้เลยนะ แล้วก็มันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัว บี ที สิบแปด นะ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็เห็นรีวิวแค่สองอันเองนะ เออ ก็เลยลองซื้อมา เห็นพี่เขารีวิวก็มันก็โอเคนะ แล้วก็ราคาถูกด้วย คือพวกบลูทูธติดหมวกกันน็อกเนี่ย มันมีหลากหลายราคามากเลยนะเพื่อนๆ ตั้งแต่ถูก สามร้อย กว่าบาท เออ ผมเคยเจอถูกสุดเนี่ยประมาณ สามร้อย นะ แล้วก็แพงสุดไปยันหลักหมื่นเลยนะ เท่ากล้อง GoPro อะไรเลยก็มีนะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถเอื้อมถึงนะ เออ ในตอนนี้นะ ก็คือเราอยากทดลองก่อนนะว่ามันจะดีไหมนะครับ ก็เลยลองเลือกตัวนี้มาเริ่มต้นดูก่อนนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรเยอะนะครับผม ก็ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก็เรามาเปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับผม กับเจ้า อ่า Wireless Earphone ตัว บี ที สิบแปด นะครับผม ในกล่องนะครับผม เปิดออกมาก็จะมีคู่มือให้นะ นี่ ในคู่มือเนี่ยเขาก็จะเป็น อ่า บอกเกี่ยวกับโหมดต่างๆนะ วิธีการใช้งานนะครับ เนี่ย ตัวเสียบสายหรือว่าเป็นโหมดอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็การเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับ เชื่อมต่อ Connect Bluetooth นะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น อ้าว กลับหลัง <laughs> กลับด้าน ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการติดตั้งต่างๆนะ เฮ้ย ด้านนี้ถูกแล้ว เออ นี่ นะครับผม ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัว อ่า บลูทูธตัวนี้นะ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะไม่ติดตั้งยากมากเกินไปหรอกมั้ง น่าจะติดตั้งง่ายๆเนี่ย แล้วก็ในกล่อง อ่า เดี๋ยวผมเอาออกมาทีละชิ้นก่อนนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวหนีบกับหมวกกันน็อกของเรานะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟัง แล้วก็เป็นไมโครโฟนนะครับ ในนี้ก็จะมีอะไรอีกนี่ มี ตีนตุ๊กแกนะครับ มีตีนตุ๊กแกแล้วก็จะมีสายชาร์จ มันติดได้สองแบบนะเพื่อนๆ มันจะติดข้างหมวกกันน็อกแบบตีนตุ๊กแกก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวที่หนีบแบบนี้ก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมผมจะใช้ที่หนีบตัวนี้ มีสายชาร์จไม่ใช่ Type C นะ มันจะเป็นแบบ เหมือนของ Samsung อ่ะ เออ เป็นหัวแบบนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าหัว Type อะไร นะ อันนี้ก็เหมือนกันให้สำรองมาสองสายนะครับ มีอะไรอีก อ่า อันนี้ตีนตุ๊กแก ด้านในนะครับผม หมดยัง โอเค หมดแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ติดบลูทูธ ที่เป็นแบบติดกับตีนตุ๊กแกนะ แล้วก็นี่เลยครับผม บลูทูธที่เราซื้อมา บี ที สิบแปด นะครับผม ก็ สามารถกดเปิดเครื่องได้ตรงนี้นะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรครับ เออ น่าจะเป็นแบบปุ่มสั่งงานพูดนะ อันนี้รับสายโทรออกนะ ตรงนี้จะเป็นแบบหมุนนะครับผม เอ้ย สัมผัสค่อนข้างล็อกดีนะ นี่ ถ้าจะลดวอลลุ่มนะครับ ให้ลดลงมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับผม ถ้าจะเพิ่มก็ให้ดันมาฝั่งขวาแบบนี้ นี่นี่นี่ มันจะมีบอกอยู่นะ อันนี้วอลลุ่มลดนะครับผม อันนี้วอลลุ่มบวกนะครับผม แต่เห็นที่เขาใช้ก็คือถ้าจะเปลี่ยนเพลง คลิกครั้งเดียวแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าจะ อ่าลดเสียงเนี่ยให้กดแช่อย่างนี้นะ วัสดุทำจากพลาสติกนะ เป็นสี piano black นะครับผม หรือดำเงา ด้านล่างก็จะเป็น อ่าที่ต่อไม้นะ อันนี้เป็นช่องต่อนะครับผม แล้วก็ จะมีตรงนี้อีกนะครับผม เป็นเสียบสายชาร์จหรือเปล่า อ่าใช่ครับ เป็นเสียบสายชาร์จนะตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหูฟังนะครับผม เป็นพลาสติกหมดเลยนะ พลาสติกเงาหมดเลยนะครับผม ก็ สมราคาครับ ราคาประมาณนี้เรา ไม่หวังอะไรมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองต่อดูแล้วกันนะว่า วิธีต่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงดูนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็ผมได้ติดตั้ง เจ้า บี ที สิบแปด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ติดตั้งค่อนข้าง ยากพอสมควรนะ <laughs> แบบว่ามันมันยากตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆ ตรงนี้มันมันติดไม่ยากหรอก แต่ว่ามันมายากตรงนั่งไล่สายนะครับผม อ่าก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยแหละ มันก็เลยยากนะ เพราะว่า ตอนไล่สายเนี่ยมันต้องต่อไมค์ด้วยครับ นี่ไมค์มันอยู่ตรงนี้นะ ทีแรกลองต่อไมค์พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันใส่ไม่ได้เลยเพื่อนๆ เนี่ยพอมาอยู่พอมาอยู่ตรงกลางนะครับ มันทำให้แบบว่า มันทำให้เบียดปากเรานะ เราก็เลยต้องขยับไมค์ออกมาอีกนะครับผม ส่วนลำโพงก็ใส่ได้ปกตินะ ผมก็ใส่ตรงช่องของหูฟังได้ของหมวกกันน็อกนะเออหมวกกันน็อกตัวนี้มันมีช่องหูฟังนะครับ แล้วก็แกะตัวแผ่นนี้ออกก่อนนะ แกะนวมตรงนี้ออกก่อน แล้วก็แปะเอาแปะกาวลงนะครับผมเขาจะมีกาวมาให้อยู่แล้วนะในตัวบลูทูธตัวลำโพงตัวเนี้ยเออก็แปะลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอ่าตอนผมติดตั้งผมก็จะแกะตรงนวมอันนี้ออกก่อนเนี่ยตรงนวมอันนี้แกะออกก่อนนะครับผมแล้วก็จะยัดลำโพงเข้าไปไว้ตรงนี้ แล้วก็ติดเทปไว้นะครับผมเห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีรูอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพงนะครับผมแล้วก็อ่าฝั่งตรงข้างหลังเนี่ยก็จะเก็บสายนะครับผมผมจะเก็บสายร้อยร้อยจากด้านหลังตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอาจจะมืดหน่อยนะมันไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆนะครับผมก็ร้อยตามตะเข็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออกมาโผล่ตรงนี้นะเนี่ยร้อยก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผมก็จะเสียบเข้ากับตรงนี้เลยนะก็ลองแล้วนะเสียงดังนะครับผมฟังชัดเบสกลางๆนะครับผมก็ไม่ถือกับว่าตึบๆนะแต่ว่าฟังได้ลองไปขับออกไปข้างนอกแล้วเมื่อกี้ก็เสียงค่อนข้างใช้ได้นะครับผมตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีนะตอนขับรถก็รู้สึกว่าอ่าเสียงมันดังพอดีแล้วนะไม่ไม่ดังมากเกินไปแล้วก็ไม่แบบว่าเบาจนเกินไปนะครับกำลังพอดีก็ขี่สัก แปดสิบเก้าสิบ ก็ยังได้ยินชัดอยู่นะก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับผมสำหรับเจ้า บี ที สิบแปด ตัวนี้นะราคาค่าตัวห้าร้อยบาทสามร้อยก็มีนะแต่ว่าสั่งจากจีนนะครับผมก็ถ้าใครรอได้ก็ลองสั่งตัวจากประเทศจีนดูนะครับผมแล้วก็ถ้าใครรอไม่ค่อยไหวเหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็จะสั่งของที่มีในประเทศอยู่แล้วที่เขานำมาสต็อกไว้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนการโทรรับสายโทรเข้าโทรออกนะก็ทำได้ดีนะครับผมฟังชัดอยู่เมื่อกี้ผมลองโทรหาเพื่อนผมดูแล้วเพื่อนผมก็บอกว่าอ่าได้ยินชัดอยู่ครับผมแต่ว่าจะตัดเสียงรบกวนค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่าตอนขับมันจะมีเสียงลมเสียงปะทะก็ยังได้ยินอยู่นะแต่ถ้าจอดคุยก็รู้เรื่องครับผมก็คุยกันรู้เรื่องอยู่นะครับพี่ไรเดอร์น่าจะชอบชอบนะผมว่าตัวเนี้ยใช้งานได้ดีเลยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ใครอยากคอมเมนต์แนะนำอะไรนะก็เชิญคอมเมนต์ได้นะครับผมอยากอ่าสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาอ่าซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ